สวัสดีครับผมเอไอไพศาลพบกันอีกแล้วนะครับผมกับดอก CONNEX เอ็ม หนึ่งสองสามห้า ครับผมตัวนี้พิเศษยังไงนะครับผมตัวนี้เป็นไว้ สามจุดห้า นิ้วครับผมกึ่งอย่างสวยเลยกำลังขับให้ที่ ห้าร้อย วัตต์เดี๋ยวมาดูโครงสร้างข้างในเป็นยังไงครับผมเจ้าตัว CONNEX เอ็ม หนึ่งสองสามห้า Voice Coil ขนาด สามจุดห้า นิ้วที่ใหญ่กว่ามาตรฐานทั่วไป รับรองกำลังขับที่สูงขึ้นอัดได้นานขึ้นไม่ร้อนง่ายขั้วต่อลำโพงก็เป็นแบบกดแบบสปริงอย่างดีทำให้การต่อสายทำได้ง่ายและแน่นหนาครับ ด้วยสเปคที่โดดเด่นทางไว้ สามจุดห้า นิ้ว และโครงสร้างที่แข็งแรง CONNEX เอ็ม หนึ่งสองสามห้า จึงเหมาะสำหรับงานหลักๆอยู่ สอง แบบครับ ลำโพง mid low หรือกลางแจ้ง หรือกลางแหลมเหมาะสำหรับดอกหลักในตู้ full range สองทางหรือ สาม ทาง ให้เสียงกลางที่พุ่งมีมวลและได้ลูกเบสที่หนักแน่น ลงได้ลึกลำโพงเบส sub bass ขนาดเล็กสามารถใช้ทำเป็นตู้ sub bass สิบสอง นิ้วที่ต้องการความหนักแน่น และความทนทานเน้นเสียงเบสที่เดินเป็นลูกๆ ไม่บวม ตัวโครงเป็นโครงหล่อกลึงมาอย่างสวยงามทันสมัยรูปร่างสวยนะครับ ดูรอยกลึงของมัน กลึงก็สวย โครงแข็งแรงดี ตัวนี้เป็นขั้วขั้วกดล็อก ดูหน้าดอกกันนะครับ ตัวหน้าดอกก็สวย สำหรับใครครับที่สนใจนะครับ เจ้าตัว CONNEX ดอกใหม่ของเรา เอ็ม หนึ่งสองสามห้า ครับ ติดต่อได้ที่แอดมินเอไอไพศาลในทุกช่องทางเลยนะครับ